สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 26 เมษายน 2564 นะครับ เป็นการพยากรณ์ในช่วง 7 นาฬิกาของมื้อนี้นะครับ ไปจนฮอด 7 นาฬิกาของมื้ออื่นนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับว่าสภาพอากาศที่สิเกิดขึ้นในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับ เริ่มจากแผนที่อากาศผิวพื้นของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ในช่วงนี้ก็ถือว่ามีตัวแปรที่สำคัญนะครับ ก็คือตัวความกดอากาศสูงหรือว่าอากาศเย็นนะครับ ที่เริ่มเคลื่อนเข้ามาปกคลุมทางด้านของ ประเทศจีนตอนใต้นะครับ แล้วก็เวียดนามตอนบนนะครับ แล้วก็คาดว่าตัวมวลอากาศเย็นตัวนี้นะครับ จะเคลื่อนเข้ามาปกคลุมทางด้านของอีสานตอนบนในช่วงของมื้อนี้นะครับ อาจจะเป็นประมาณช่วงกลางคืนนะครับเฮ็ดให้ในช่วงของมื้อนี้นะครับ มีแนวโน้มที่อีสานตอนบนสิมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจากมวลอากาศเย็นที่สิเคลื่อนลงมาปกคลุมในช่วงแรกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งลักษณะเมฆที่ปกคลุมท้องฟ้าในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ก็พบว่าส่วนใหญ่แล้วกลุ่มเมฆที่ปกคลุมนะครับก็สิอยู่บริเวณทางด้านฝั่งตะวันตกของอีสานนะครับ มีแนวโน้มที่สิเคลื่อนเข้ามาปกคลุมเป็นระยะระยะนะครับ ก็คือเริ่มสิมีเมฆหลายขึ้นนั่นเองนะครับ ไปเบิ่งฝนที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็พบว่าในบริเวณอีสานเนี่ยยังบ่มีฝนเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่ากลุ่มฝนเนี่ยบริเวณใกล้เคียงนะครับ ทางด้านของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ทางด้านของภาคเหนือเองนะครับ เริ่มมีกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ยังบ่หลายปานใดนะครับ โดยรวมก็ถือว่าเมฆเริ่มเคลื่อนเข้ามา แต่ว่าฝนยังบ่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง เรดาร์อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นเรดาร์ของทางด้านของจังหวัดสกลนครนะครับ ก็พบว่า กลุ่มฝนที่เกิดขึ้นนะครับก็ ยังมีบางส่วนนะครับที่ ปกคลุมบริเวณทางด้านของอีสานนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยสิมีการปกคลุมบริเวณทางด้านของประเทศลาวจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะครับ เบิ่งการพยากรณ์อากาศราย 24 ชั่วโมงนะครับ ก็พบว่าในช่วงของมื้อนี้นะครับ ในช่วงบ่ายก็ยังคงมีอากาศร้อนอยู่นะครับ อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ 32 จนฮอด 37 องศานะครับ ช่วงบ่ายไปจนฮอดช่วงแลงนะครับ แต่ว่า ในช่วงกลางคืนนะครับ อาจจะมีกลุ่มฝนที่เคลื่อนเข้ามาปกคลุมได้นะครับ โดยมีคาดว่ามีการกระจายในช่วงร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับ แล้วก็อาจสิมีลมกระโชกแรง แล้วก็มีลูกเห็บตกได้นะครับ อันนี้ก็ขอให้ประชาชนระมัดระวังนะครับ ลม แล้วก็ในบางหม่องอาจสิมีลูกเห็บที่มาพร้อมกับฝนนะครับ ในช่วงกลางคืนนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่ง การพยากรณ์อากาศในรายจังหวัดนะครับ ก็พบว่าส่วนใหญ่นะครับ 11 จังหวัดบริเวณอีสานตอนบนถือว่ายังคงมีอากาศร้อนอยู่นะครับ โดยเฉพาะทางด้านของตอนล่างๆนะครับ บ่ว่าสิเป็นทางด้านของจังหวัดมหาสารคามนะครับ ขอนแก่นนะครับ ที่อาจสิมีอุณหภูมิสูง 37 จนฮอด 38 องศาเซลเซียสได้เลยทีเดียวนะครับ นี่ก็คือโดยรวมของอีสานนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งการสะสมของฝุ่นละอองนะครับ ในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับ ก็พบว่าการสะสมของฝุ่นละอองถือว่ามีการสะสมน้อยนะครับ แล้วก็ สิต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องไปจนฮอดวันที่ 2 พฤษภาคมนะครับเนื่องจากเฉดสีที่เป็นสีฟ้านะครับก็คือการสะสมของฝุ่นละอองค่อนข้างที่สีหน่อยนั่นเองนะครับนี่ก็คือโดยรวมของฝุ่นละอองในสัปดาห์นี้นะครับสำหรับในช่วงของ 24 ชั่วโมงนะครับในช่วงนี้ก็ขอให้ประชาชนนะครับบริเวณทางด้านของอีสานตอนบนเองนะครับ ระมัดระวังนะครับ ลมกระโชกแรงนะครับที่สีมาพร้อมกับฝนนะครับหลักการในบางหมองอาจสิมีลูกเห็บตกได้นะครับเนื่องจากเป็นลักษณะฝนฟ้าคะนองนะครับซึ่งอาจสิเกิดขึ้นได้ในช่วงแลงไปจนฮอดช่วงค่ำของมื้อนี้นั่นเองนะครับสำหรับในการพยากรณ์คลิปเช้านี้นะครับขอ จบการรายงานสภาพอากาศไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน